สวัสดีครับผม มาพบกันตอนค่ำ ตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มแล้ว เพิ่งปิดร้านครับ ไปเปิดห้าง ไปเปิดห้างขายแบตเตอรี่ ห้างขายแบตเตอรี่อยู่บ้านกอ อำเภอวาริน จังหวัดอุบลครับ หน้าปั๊มปตท.เด้อ ผู้ใดอยู่แถวอุบล แถววาริน อยากได้แบตเตอรี่รถยนต์ก็ มาอุดหนุนผมได้ครับ ครับเพิ่งปิดร้านมาครับ ปิดร้านมาไปแวะซื้อข้าว พ่อใหญ่ขายกับข้าวนอนปลุกบ่ตื่น เลยได้กลับมาผัดมาม่า มันมาม่าไหม ยำยำหมูสับ ไอ้ไปซื้อกับข้าวปลุกเราบ่ตื่นเฉย เห็นนอนอยู่เด้ เอิ้นว่าซั่นก็บ่ตื่น โอ้ยพ่อใหญ่ หมูเฮาก็บ่ได้ละลาย ใส่หมูนำครับ หมูก็บ่ได้ละลายน้ำแข็ง เอา เอาโลด สู้ความร้อนบ่ได้ดอก ไข่ตัวยังเหลือ มาม่าเก่าๆในตู้เย็น มาม่าก็ได้แช่ใน ก็ได้แช่ในอันนี้ ก็ได้แช่ในตู้เย็นไว้ มดขึ้น ให้ละลายก่อน เดี๋ยวมันละลายก่อนครับ จะมาต่อกัน เอา หมูละลายแล้วบาดนี้ เดี๋ยวมันงวดลงกว่านี้จักหน่อยกัน น้ำมันแห้งๆก่อน ปรุงรสอะ ผัดยำยำหมูสับบนมาม่าเด้อ บนมาม่า ใส่กัน ย่านบ่อิ่ม เอาสองห่อโลด หมูก็หลายเติบ ผัดมาม่าต้องผัดแห้งๆจั่งแซ่บ เครื่อง ขาดบ่ได้ แม้ในเครื่องปรุงมันมีอยู่ เราก็เติมเพิ่มอีก พริกหน่วยลงไปนำ พริกป่นลงไปพร้อม เสียดาย เข้ม เรียบร้อย เส้นบะหมี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเพิ่นว่า อ่าดูดเครื่องปรุงเข้าไป ผักก็บ่มี ซื้อบ่ทัน มื้ออื่น มื้ออื่นสิบ่เฮ็ดแบบ มื้ออื่นสิซื้อข้าวมาไว้ก่อน <laughs> ไว้ไว้ยามเทื่อบ่มี โอ้ย บ่มีในตู้เย็นน่ะตาย บ่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้ หรือบ่ก็สิซื้อ ซื้อข้าวเหนียวแบบเขานึ่งแล้ว มาใส่ตู้เย็นไว้ ยามสิกินก็มาอุ่น มา มาอุ่นกิน <laughs> แบบนั้นก็ดีคือกัน อ่า เอาแห้งๆจักหน่อย เริ่มสิได้ที่แล้วเริ่มติดกระทะแล้ว โอ้ยท้องร้องจอกๆนะหิวข้าว คันแม่นสิแซ่บแรงมีซีอิ๊วดำแหล้วใส่ซีอิ๊วดำ เข้าท่าโลดให้มัน แหล่แหล่ แซ่บโลด โอ้ยเอาล่ะเอาล่ะหิวข้าวล่ะบ่ท่าล่ะ มาครับกินข้าวนำกัน โอ้ยเบิ่งเด้อ บ่ธรรมดาเดะน่ากินแรงเดะ โทรศัพท์ก็บ่มีไฟโอ้ยลืมเปิดไฟเบิ่งเปิดไฟโทรศัพท์เบิ่งพู้น เฮ้ย ผู้ใดคิดฮอด หาครับไปกินข้าวแลงนำกัน ผัดบะหมี่ซอง แซ่บโลด